ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยกว่า ยี่สิบ ปีบนเส้นทางธุรกิจกองทุนรวม กองทุนบัวหลวง ชัดเจนในแนวทางการลงทุน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์สอง หกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี
แต่ก่อนตอนทำงานมีเงินใช้ก็ไม่รีรอที่จะซื้อความสุขให้ตัวเองและครอบครัว ตอนนี้ก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเราแก่ตัวลงเงินก้อนที่สะสมไว้จะพอให้เราใช้ต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่กัน แต่วันนี้กองทุนรวม บี ซีเนีย ช่วยเพิ่มโอกาสให้ใช้เงินก้อนนี้สานต่อเพิ่มความต่อเนื่องของความสุขกองทุนรวม บี ซีเนีย สานต่อความสุขได้อย่างไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพโทรหนึ่งสามสามสามหรือกองทุนบัวหลวงโทรศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปดกดแปดกองทุนรวม บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุขเปิดขายครั้งแรก เจ็ดถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
แฟชั่นทันสมัย
ว้าว
ไอทีเทคโนโลยีสุดล้ำ
โอ้โห
แล้วเราจะหาของขวัญอะไรให้ลูกดี
ความสำเร็จสำหรับอนาคตยังไงล่ะคะ เจช้า Future Classroom นวัตกรรมการศึกษาแห่งแรกในประเทศไทยที่จะช่วยให้ลูกคุณค้นพบศักยภาพในตัวเอง
เรียนในสิ่งที่ชอบ
สู่อาชีพที่ใช่
เจช้า Future Classroom สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวโทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง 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 แปด ถึง เก้า
คุยกันต่อกับคุณมนชัยเปี่ยมพงศ์สุขค่ะผู้อำนวยการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณมนชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณศลินาครับคุณรัชพลอยู่ด้วยไหมครับ
อยู่ด้วยค่ะจริงๆเนี่ยเรา
สวัสดีครับคุณรัชพล
เรียกคุณก้อยอ่าเรียกคุณก้อยนะอ่าชื่อเล่นครับ
บอกว่าจริงๆวันนี้เป็นโอกาสดีนะปกติเราก็จะได้อ้างถึงสมาคมนักวางแผนการเงินไทยกันสักทุกครั้งเวลามีการพูดคุยกันวันนี้เรียกว่าผู้นำองค์กรมาเองเลยนะคะ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
เอามาคุยกันเรื่องของที่มาที่ไปเรื่องการสัมมนาวางแผนการเงินวางแผนชีวิตกับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี เนี่ยนะวันที่สิบเจ็ดสิงหานี้ที่โถงนิทรรศการชั้นหนึ่งอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันสักนิดหนึ่งหลายคนบอกว่าทำไมฉันต้องไปอ่า
จริงๆเนี่ยสมาคมเราก็ พยายามทำในหลายเรื่องที่จะให้ประชาชนและคนทั่วไปเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเงินมากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีบุคลิกภาพทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ไอ้ไอ้คำว่าบุคลิกภาพทางการเงินเนี่ยผมหมายถึงว่า
นี่คุณศัพท์ใหม่เนี่ยผมไม่เคยได้ยินคำนี้อ่ะบุคลิกภาพทางการเงินอ่ะ
บุคลิกภาพทางการเงิน
อ่าก็คือทำให้คนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการวางแผนการเงินมากขึ้น
อืมอืม
นะครับอ่าซึ่งมันก็ครอบคลุมทั้งในเรื่องของการวางแผนการลงทุนการวางแผนประกันชีวิตการวางแผนเพื่อไว้เกษียณ
อืม อืม
การวางแผนภาษีและมรดกนะครับ
อืม
มันก็เหมือนกับคนเราเนี่ยพอเรามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นถูกไหมครับ
อืม
เรา มีเป้าหมายทางการเงินการบริหารจัดการทางการเงินตามที่กล่าวมาเนี่ยมันก็
อืม
เป็นไปด้วยความมีสติไม่ตื่นตระหนกไปกับเรื่องของสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเพราะเรามีแผนถูกไหมครับ
อืม อืม อืมอืม
มันก็เหมือนกับคนเราเราเราใช้อันนี้ว่ามี Financial Fitness Center ให้กับทุกๆคน
อืม
แม้ว่าคนเราเนี่ยไปเข้าฟิตเนสไปออกกำลังกาย
ฮะ
พอเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเรารู้ว่าเอ๊ะอะไรคือจุดเด่นของเราอะไรคือจุดด้อยของเรา
อืม
เราก็จะทำให้เราเนี่ย การวางท่าทางบุคลิกภาพเราเนี่ยดูสง่างามมีความเชื่อมั่นโอเคแหละเรา
อืม smart ขึ้นว่างั้นอื
smart ขึ้นว่างั้นเถอะเราอาจจะไม่ได้หน้าตาดีเหมือนทุกๆคนหรอก
มอืม อืม
ก็เปรียบเทียบกับการวางแผนการเงินคือเราคงไม่ได้รวยเหมือนเพื่อนเราหรือรวยกว่าเพื่อนเรา
อืม
อืม
แต่เรามีจิตใจที่สงบมากขึ้นนะครับการ
ค่ะ
อืม
ใช้ชีวิตก็สงบ
อืม
มันก็รู้สึก
อืม
look good look smart นะครับ
ครับ
จิตใจที่สงบนี่มาจากว่าเรารู้สึกว่าเราเราสามารถที่จะควบคุมการเงินควบคุมชีวิตได้อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับเพราะเรามีแผนการเงินที่ชัดเจนมีกระบวนการที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อืม
สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเราก็รู้จะเป็นยังไงเราจะปรับแก้ไขยังไงนะครับ
ครับ คือผมจัดรายการเนี่ยนะผมก็บ่นกับคุณศลินาบ่อยๆว่าเอ๊ะประเทศไทยหรือแม้แต่เมืองนอกก็เหอะ
ครับ
อืม
ไอ้หลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยมันไม่มีเรื่องของ
ครับ
financial skill กันเลยนะ
ครับครับ
อืมอันนี้มันไอ้สิ่งที่เราพยายามทำตอนนี้มันเหมือนจะสายเกินไปไหมมาให้ความรู้เอากันตอนเริ่มมาทำงานแล้วเนี่ยอืม
อ่ามันก็ไม่เชิงสายนะครับคือคือคือในส่วนของผมเนี่ยจะว่าสายมันก็สายไปนิดนึงแต่มันก็ควรจะมีการเริ่มต้นที่
อืมอืม
เรามาอ้างกันว่าสายสายนะไม่ได้
อืม
เริ่มต้นอะไรเลยถูกไหมครับ
ครับ
ครับผมคราวนี้ในหลายๆประเทศก็เริ่มตื่นตัวแล้วนะฮะอย่างที่อเมริกาก็มีหลายมหาวิทยาลัยก็ได้เปิดหลักสูตรเนี่ยทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทเลยนะครับ
อืม อืม อ๋ออ่าฮะ
นะครับ
อืมอืม
คงไม่สายแล้วครับเริ่มต้นวันนี้ดีกว่าไม่เริ่มต้น
อืม
อืมอ่าทีนี้ถ้าถ้าพูดกันถึงไอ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 
นะครับ
financial skill เนี่ยทักษะทางด้านการเงินที่เราควรจะมีความรู้ในเบื้องต้นที่จะทำให้เรา smart เนี่ยนะอ่ามัน พอจะเอาคร่าวๆสักนิดนึง basic เลยเราควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างอืม
อ่าอย่างน้อยๆเราก็ต้องรู้เรื่องของฐานะทางการเงินของเราก่อน
อืม
ว่าโอเคเรามีฐานะทางการเงินณปัจจุบันเป็นยังไง
อืม
เรามีเป้าหมายทางการเงินที่เราต้องการไปให้ถึงเนี่ยคืออะไร
อืม
นะครับสำคัญทีเดียวก็คือเรามีการเตรียมการเพื่อวางแผนเพื่อไว้เกษียณหรือยัง ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็เรามีแผนการเงินในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแผนประกันชีวิตหรือแผนภาษีหรือยังนะครับ
อืม อืมอืม
สำหรับคนที่ ยังมีปัญหาเรื่องของหนี้สินเนี่ยก็ต้องมาดูว่ามีการบริหารจัดการรายรับรายจ่ายที่ดีพอหรือยังเพื่อให้หลุดพ้นจากปัญหาหนี้สินถูกไหมครับ
อืม อืม อืม
อือฮึก็ต้อง
คือมันเหมือนกับแบบเหมือนเหมือนกับพอพูดได้แบบว่าบางคนเราอาจจะนึกว่าเรารวยแต่จริงๆเราอาจจะจนก็ได้
อืม เพราะเรายังมีหนี้
หรือบางคนเราอาจจะ เราอาจจะคิดว่าเราจนแต่ความจริงเราอาจจะรวยก็ได้อืม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะครับสำคัญที่ที่สุดก็คือเรารู้ตัวเราเอง
อืม
อืม
แล้วเรารู้ว่าเรามีเส้นทางทางเดินที่จะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับ
อืม
อันนี้นักวางแผนการเงินก็จะมาช่วยเรานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราจัดงานนี้ขึ้นมาช่วงเช้าเรามีเรื่องของเซสชั่นของการสัมมนาเพื่อให้ความรู้เนี่ย
ฮะ อืม
มันก็ทำให้เขารู้สึกตื่นตื่นตัวมากขึ้นนะครับ
ก็ผมผมดูจากไอเอ่อ session สัมมนาที่ผมจะต้องรับบทหนักเลยเนี่ยนะเช้าเนี่ยเก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งเนี่ยคุณให้ผมคุยห้าคนเลยนะ
แล้วดิฉันมีคำถามนิดนึงนะ
คือคุณจะปูพื้นตั้งแต่นี่เลยหรือเปล่าว่าวางแผนการเงินให้ปลอดหนี้วางแผน
ประกันชีวิต
วัยเกษียณยังไงวางแผนประกันชีวิตยังไงวางแผนภาษียังไงไปจนถึงวางแผนการลงทุนยังไงเลยใช่ไหม
อืม คือพอเห็นหัวข้อแล้วอดสงสัยไม่
ใช่ครับ
อืม
ได้ค่ะคุณก้อยคะเวลาจะพอเหรอคะเนี่ย
ครับครับ อ่าจริงๆเราให้เวลาไว้สองชั่วโมงคือจริงๆเนี่ยมันมันคงไม่พอหรอกแต่ว่าการชีวิตมันคือการเรียนรู้ที่ที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับ
อ่า อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆอันนี้คือเป็นการจุดประกายให้คุณรู้ว่าเฮ้ยคุณต้องเริ่มสนใจกับตัวเองมากขึ้นแล้วนะ
อืม
อ่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าผมผมเชื่อว่าทุกวันเนี่ยความรู้มันมีอยู่ทั่วไปเยอะแยะแต่เราต้องการที่จะจุดประกายให้คุณเห็นความสำคัญของมันแล้วก็รู้จักการเริ่มต้นนะครับ
อืมอืม
โดยที่เราเนี่ยยินดีที่จะช่วยเพราะว่าถ้าเห็นพอเราจุดประกายในช่วงเช้าและช่วงบ่ายเราก็จะมีเรื่องของฟิตเนส ซึ่งคุณเข้ามาขอใช้บริการได้โดยที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงฟิตเนสเนี่ยมาว่ากันแต่นี่พอช่วงสองเนี่ยเห็นว่าจะมีกรณีตัวอย่างจากคนสองคนใช่ไหมคนหนึ่งก็เป็นคนที่เคยเอ่อเข้ามาเริ่มวางแผนการเงินแล้วก็เอาไปขยายผลกับลูกน้องกับอีกคนหนึ่งนี้เป็นเอ่อตัวเองลองไปทำเอ่อแผนการเงินของตัวเองแล้วก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
อืม
อือฮึ
เอ่อกรกรณีสองกรณีนี้มีความน่าสนใจยังไงเออ
ก็ก็ อ่าอย่างอย่างกรณีทั้งสองอันเนี่ยอย่างกรณีแรกเนี่ยเขาก็เริ่มจากว่าเฮ้ยเขาไม่เชื่ออย่างคุณสมานเนี่ยเท่าที่ผมทราบเท่าที่ได้คุยกันเนี่ย
อืม อืม
ไม่เชื่อว่าการวางแผนการเงินมันจะดีเขาก็
อืม
อ่ะในไม่ไม่เชื่อเขาก็บอกเอาตัวเองมาทดลองก่อน พอมาทดลองแล้วเออกลายเป็นว่าผลมันดีจริงๆพอผลมันดีจริงๆเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นเจ้านาย
อืม อืม อืม
อ่ารู้สึกเขาจะประกอบธุรกิจส่วนตัวเขาก็ไป
ครับ
กระตุ้นอ่ามีสร้างแรงจูงใจให้กับลูกน้องเขาบอกทำฟรีโดยที่มีเรื่องของอ่าแรงจูงใจทางการเงินให้กับลูกน้องด้วยนะครับ
อืม อ๋ออ่าฮะ
ว่าถ้าทำแล้วจะช่วยยังไงอะไรยังไงมันก็กลายเป็นว่าเออลูกน้องก็เห็นผลไปด้วยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมันก็ส่งผลดีทั้งโดยตรงกับตัวลูกน้องเขาแล้วก็ตัวเขาเองด้วยเพราะว่าพอลูกน้องเนี่ยมีฐานะการเงินที่ดีไม่ได้หมายความว่ารวยนะเอาเป็นว่าดีแล้วการใช้การเงินดีกว่า
อืม อืม productivity ก็ดีขึ้นอืม
ก็จะรู้สึกเหมือนกับเออ productive ก็ดีขึ้น turnover ในการทำงานก็ลดลงไม่ต้องไปหนีหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะมันดีคือมันดีทั้งสองฝ่ายอ่ะทั้งส่วนของนายจ้างและลูกจ้าง
อืม อืม ครับ
นะครับในส่วนของอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นอ่าอยู่ในเป็นหนุ่มอ่ะยังอยู่ในวัยเริ่มต้นไม่ได้อายุมาก
อืม อืม
เขาก็อ่าส่งเคสเข้ามาขอคำปรึกษากับทางน้องแห่งการเงิน ซี เอ พี ก็คือทางคุณสาธิตนะครับ
อ่าฮะ
อ่าเราก็ทำด้วยตัวเองก็รู้สึกว่าดีเขาก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
อืม
อยากจะมาจูงใจให้คนอื่นได้เห็นว่า
อืม
ควรจะเริ่มต้นวางแผนการเงินเพื่อชีวิตของตัวคุณเอง
อืมอืม
นะครับ อือฮึ
คือไม่ใช่ว่าเอ่อเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าจะมาเอ่อสอนให้เป็น วี อง วี ไอ คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
อ๋อคงไม่ใช่ขนาดนั้น
อ่าอ่า
เพราะว่าอย่างที่เราเรียนในเบื้องต้นนะการวางแผนการเงินมันมันมันไม่ใช่แค่การลงทุน
อืม
มันเป็นทุกๆด้านของการเงินที่มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณ
อืม อืมอืมอืมมันก็เป็นเรื่องของการอะไรล่ะเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะฮะ
นะครับ
ค่ะ
คำว่าเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันครอบคลุมไม่ใช่
ใช่ครับ
อืม
ตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างเดียวเป้าหมายในชีวิตคือเอ๊ะเราอยากจะเกษียณยังไงเราจะมีเป้าหมายทางการเงินว่าหลังเกษียณใช้เงินยังไง
ครับ
อืม
สบายๆการจะไปสู่เป้าหมายนั้นจะทำยังไงนะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับหรือว่า
พื้นฐานของการใช้เงินของเราพฤติกรรมของเราเราต้องรู้จักตัวเราเองมากน้อยแค่ไหนเราอาจจะบอกว่า
อืม
ใช่ครับ
โอ้เป้าหมายเรายิ่งใหญ่เกินอยากมีเงินยี่สิบล้าน
ค่ะ
แต่เราโอ้โหใช้เงินฟุ่มเฟือยซะไม่มีหนี้
ครับ
อืม
ท่วมกระบาลอยู่เนี่ยนะ
อืม
ใจหวังมียี่สิบล้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับถูกต้องครับ
อืมเอ๊ะ
อ่า
ครับครับ
ปัจจุบันคนที่ตื่นตัวในเรื่องนี้เนี่ยแล้วเข้ามาฝากคำถามไว้ที่สมาคมนี้เป็นยังไงคะคือคือมันสามารถจะบอกได้ไหมว่าเราเอ่อประชาชนในช่วงนี้เนี่ยมีมีความตื่นตัวเรื่องของการวางแผนการเงินมากขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้จริงๆก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทางสื่อมวลชนนะครับในหลายๆด้านคนเนี่ยตื่นตัวกันเยอะมากยกตัวอย่างเราจัดรายการกับทาง
อืมอืม
สถานีโทรทัศน์หรือว่าเราเปิด
อืม
กิจกรรมการสัมมนาเนี่ยคนไปลงทะเบียนเข้ามาเยอะมากรวมถึงมีแม้กระทั่งโทรเข้ามาสอบถามเราว่าเออนักวางแผนการเงินอยู่ที่สมาคมไหมอยากจะเข้ามาขอคำ
อืม อืม
อืม
ปรึกษา
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็น ประเด็นอันหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยเราต้องมี financial fitness ที่แบบ
ถึงเวลาแล้วอ่า
อ่า เสาร์อาทิตย์เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกไปเรียนพิเศษที่สยามหรือที่ไหนก็แล้วแต่แทนที่เอาเวลาไปนั่งถัด
อืม อืม อืม
meeting หรือช้อปปิ้งรอลูกเนี่ย
อืม
เราแวะมาที่ฟิตเนสดีไหม fitness center financial fitness center เนี่ยมาขอคำปรึกษานิดนึงว่าเฮ้ยลูกเรา
อื มอืมอืม
อาพอเรียนจบแล้วเราจะพา จะมีเตรียมแผนการเงินให้เขายังไงให้เรียนจนถึงตรีถึงโทถึงเอกอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็ได้ประโยชน์ทั้งทางลูกทั้งทางผู้ปกครองทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ
อืมอืมอันนี้จุดเริ่มต้นที่เราจะจัดวันเสาร์เนี่ยเอ่อเอาละช่วงเช้าก็เป็นเรื่องของการปูพื้นให้เห็นความสำคัญของการวางแผนการเงินแต่ว่าตกบ่ายนี่คุณจะมีไอ้
ครับผม
financial fitness อะไรตั้งแต่บ่ายถึงห้าโมงครึ่งเนี่ยก็มีคนสอบถามสำรองที่นั่งมาทางผ่านผมทางผมเนี่ยบอกอ้าวแล้วจะคิวกันยังไงล่ะคะแล้วบ่ายฉันจะได้คิวไหนเมื่อไหร่เออมันจะทำยังไงกันเออ
อืม ใครจะก่อนจะหลังนะคะเออ
ครับผมอันเนี้ยครั้งแรกเนี่ยเราก็ขอสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ walk in เข้ามาสัมมนาในตอนเช้าแล้วก็ลงทะเบียนจองไว้เลยนะครับ
อืม อืมอืม
พอคุณเกิดแรงบันดาลใจจากการสัมมนาแล้วก็เห็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเช้าแล้วเนี่ยคุณก็เอาแล้วสิจองเวลาไปเลยว่าคุณสะดวกช่วงไหน
ครับ อืม อืม
อาจจะต้องกลับไปรับลูกก่อนแล้วกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งช่วงบ่ายแก่ๆหรือว่ายังไงพอตอนเที่ยงคุณทานอาหารเสร็จคุณก็ อ่าเข้ามาได้เลยอะไรอย่างนั้นก็คือคุณสามารถไปลงทะเบียนจองที่งานในช่วงเช้าได้เลยนะครับ
อืม ก็คือบ่ายโมงถึงห้าโมงครึ่งที่ชั้นสิบเอ็ดใช่ไหมห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่แล้วมีกี่คนมีกี่คนเขาก็สงสัยแบบเอ้ยเกิดมานั่งกันอยู่สองคนฉันรอคิวกัน
ใช่ครับ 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 อ๋อไม่ครับเรามีนักวางแผนการเงินที่เอ่ออยู่พร้อมให้คำปรึกษาอยู่
เหงือกแห้ง
สี่ถึงห้า คนนะครับ
อืมอืมอืม
ครับผมคือ ไม่ต้องกังวลนะครับก็คือเหมือนกับเราไปเจอเราไปฟิตเนสเนี่ยเราไปเจอเทรนเนอร์ส่วนตัวเราก็เฮ้ยฉันอยากจะมีบุคลิกที่ดูดีไม่อยากเดินหลังค่อมและไม่อยากดูขี้โรค
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ก็เหมือนกันฉันไม่อยากเป็นคนอมทุกข์ทางการเงินแล้วโอ้ยตายแล้วจะหมุนเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นกัน
อืม อื ม อืมอืม
อือฮึ ลองมาคุยกันแล้วคุณจะได้
แล้วเขาต้องเตรียมเตรียมการอะไรมามั่งเตรียมตัวอะไรมามั่งต้องทำกันบ้านอะไรมาก่อนไหมหรือเดินโบเบโบเบเข้าไปเลย
อ่ามันจะดีกับตัวคุณเองนะครับถ้าเกิดคุณทำการบ้านเตรียมข้อมูลมาก่อนว่าคุณมีทรัพย์สินหนี้สินยังไง
อืม อื
รายรับรายจ่ายเป็นยังไงแล้วคุณมีเป้าหมายยังไง
ม อืม อืม
คือในเบื้องต้นเนี่ยมันก็อาจจะได้เห็นภาพกว้างๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเตรียมข้อมูลมามันก็จะลงลึกได้มากขึ้นนะครับ
อืม
อือฮึแล้วหลังจากนั้นเราจะมา follow up กันยังไงก็คุยกันได้นะครับ
ครับ คือตอนนี้ก็เหมือนกับแบบเอ่อ step ที่หนึ่งคือให้หมอตรวจโรคก่อน
มารู้จักกันก่อนอ่า
ตรวจร่างกายก่อนว่าสุขภาพการเงินเป็นยังไง
เอาอย่าว่าให้หมอตรวจโรคเลยฮะเอาเป็นว่าให้เทรนเนอร์เราดูก่อนว่าเอ้ยคุณเนี่ยแข็งแรงตรงไหนอ่อนแอตรงไหนเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้คุณ
อืม อืม
look smart มากขึ้นดีกว่า
คือบางคนอาจจะยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นโรคใช่ไหมพี่ก้อย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืมค่ะ
ไปตรวจสุขภาพโดยรวมก่อนให้รู้
ค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนว่าเอ๊ะมีโรคอะไรหรือเปล่ายังไงที่มันมีจุดอ่อนตรงไหนที่ต้องทำให้มัน
เออ อืม
smart ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับ
เอ๊ะกะ
อืม
ครับ
เวลาไหมคะหมายถึงว่าแต่ละคนเนี่ยอ่ะควรจะใช้เวลาสักเท่าไหร่คะ
ต่อคนฮะอืม
ต่อคนเนี่ยควรจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับโอเคแหละเราเราเคยจัดคลินิกอย่างเงี้ยแต่ถึงเวลาจริงๆเลยทุกที
อืม
อืม
<laughs> คือกลายเป็นว่าพอคุยแล้วรู้สึกเออเกิดแรงบันดาลใจมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืมแต่ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่มาถึงมาถึงมานั่งถามฉันควรซื้อกองทุนไหนดีอันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมอืมอืมอืม
ก็ อ๋อไม่ใช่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  นะครับ
อืม
การลงทุนเป็นส่วนหนึ่งที่ผมเคยได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
อืมอืม
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
ฮะคือเอาเอาในหลักว่าง่ายๆคือไอ้ช่วงฟิตเนสนี่ก็จะเป็นช่วงที่เราจะได้รู้จักตัวเราเองมากขึ้นว่างั้น
ใช่ครับ
อืมรู้จุดอ่อนจุดแข็งของเรานะฮะ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็รู้ว่าเราจะเดินไปยังไงนะครับ
แล้ว อืมอืม
มีเป้าหมายยังไงมีวิธีการยังไง
อืม อืม
วางแผนการเงินก็จะช่วยแนะนำ
อืม
ซึ่งมันอาจจะเลยเถิดไปถึงว่าแล้ว แผนที่มันเป็นรูปธรรมควรจะทำไงจะ implement ทำแผนปฏิบัติเนี่ยควรจะเป็นยังไงมีกรอบของเวลาเป็นตัววัดแล้วก็ต้องมาดูเรื่องของ
อืม
มามอนิเตอร์กันในแต่ละช่วงเวลาที่กำหนดกัน
คือถ้าพูดง่ายๆคือมันไม่จบในครั้งเดียวแน่
ไม่จบไม่จบครับ
เอ่ออ่าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขามาเจอปั๊บแล้วพอในเบื้องต้นหลังจากสี่สิบห้านาทีจบก็อาจจะต้องมี
ก็เหมือนเรา
session ต่อไป ก็ไปนัดหมอกันต่อละ
ใช่ครับ เป็นนัดกันเองใช่ครับ
อืม
ครับผม
อืมอืมอันนี้ไม่คิดเงินคิดทอง
ไม่คิดนะครับถือว่าเป็นบริการสังคมครับแล้วก็เป็นการลด
อ๋อ
เสียงเรียกร้องจากทางผู้ลงทุนด้วยครับ
อืม
เราเราเคยเราเคยจัดคลินิกนะครับเราเคยจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยแล้วก็มีเสียงตอบรับว่าเออเมื่อไหร่จะจัดอีกเมื่อไหร่จะจัดอีกแต่ว่า
อืม
อ่าเราก็ หลายๆเรื่อง
อืมแล้วนี่นี่คุณจะจัดทุกเสาร์เลยไหมหรือว่ายังไง
อืม
อ่าเราเราตั้งใจว่าหลังจากนี้เราก็จะจัดทุกเสาร์ที่หนึ่งและสามของเดือน
หนึ่งและสามใช่ไหมฮะอืม
นะครับ ใช่ครับ สถานที่ก็เป็นที่เดิมการเดินทางก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับนั่งรถใต้ดินมาขึ้นที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์
อืม ครับ ฮะ อ่าเพราะฉะนั้น
ก็ขึ้นมาได้เลยที่ชั้นสิบเอ็ดอาคารตลาดหลักทรัพย์
เพราะฉะนั้นรูปแบบก็ในแต่ละครั้งที่จะจัดก็อาจจะมีสัมมนาเป็นน้ำจิ้มสักนิดนึงนะจากนั้นก็เข้า
ครับ
Financial Fitness กัน
ครับครับ
ส่วนหัวเรื่องสัมมนาก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นแบบเริ่มต้นนะเริ่มต้นแนะนำใน
อืมอืม
ส่วนสมาคมด้วยแล้ว
Kick off ว่างั้น
ใช่
ก็
อืม
ครับ
รูปแบบด้วยนะคะเอามาที่คุณตุ๊กตานะคะสวัสดีค่ะคุณตุ๊กตาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะ คือจะขอเรียนปรึกษาค่ะว่าปัจจุบันอายุ
จ้ะ
สี่สิบห้า ค่ะ
อือฮึ
ก็มีรายได้ของครอบครัวเนี่ยประมาณ เอ่อ ปีหนึ่งประมาณสามล้านนะคะ แต่ว่า
ทั้งครอบครัวนะอืมอืมอือฮะ
ค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละแสน
เดือนละแสนปีหนึ่งก็ล้านสอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ทีนี้จะเรียนปรึกษาว่าปัจจุบันเนี่ยก็เอ่อ ซื้อกองทุนด้วยแล้วก็ซื้อหุ้นด้วยซื้อมีประกันชีวิตแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ ทีนี้ เอ่อเห็นว่าปีหน้าจะเริ่มคือพอดีว่า เอ่อสามีเป็นเป็นแพทย์นะคะก็มีคณะบุคคลก็คงจะต้องยกเลิกคณะบุคคลนี่พอปีหน้าเนี่ยจะจะต้องโดนภาษี
ครับ ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะอืมอืม
ค่ะ ก็เลยจะเรียนปรึกษาว่าจะวางแผนยังไงดีคะเพราะว่า จากที่ผ่านมาเนี่ยเอาเงินไปลงทุนแต่ว่าปีหน้าต้องเริ่มเสียภาษีอะค่ะ
อ้าวแล้วแต่ก่อนไม่เสียภาษีเหรอ
เสียค่ะ แต่ว่ามันน้อย
อ๋อก็คือไปขอลดหย่อนตั้งคณะบุคคลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมอ้าวคุณคุณ
คุณก้อยว่าไงคะ
ก้อยมีคำแนะนำคร่าวๆไหม
ครับผม เอ่อจริงๆเนี่ยผมเอ่อจะขอสงวนสิทธิ์ในการ ตอบในเรื่องของการให้คำแนะนำนิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่นักวางแผนการเงิน ซี เอฟพี
อ่าเอาไกด์ไกด์ไกด์อ่า
แต่จะแต่เข้าใจเข้าใจว่า
อืม
ในวันที่สิบเจ็ดที่เรามีงานเนี่ยเราจะมีวิทยากรที่มาให้คำแนะนำเรื่องการวางแผนการเงินด้วยเป็นคุณเกษมเกียรติเกียรติเสรีกุลจากทางเอ็นแอนยังนะครับ
อืม อืมฮึ อืมอืม อ๋อเรื่องภาษีนะอ่า
ลองเข้า ใช่ครับใช่ครับลองลองเข้ามาฟังแล้วก็ลองถาม
อืม
คำถามกับทางคุณเกษมเนี่ยผมคิดว่าจะช่วยได้เยอะเลย
ครับครับ
นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษีจากทางเอ็นยัง
เอ๊ะแต่ในนี้ ผมผมผมถามคุณตุ๊กตาเพิ่มนิดหนึ่งคือสามีเป็นแพทย์ถูกไหม
ค่ะ
แล้วคุณตุ๊กตาทำอะไรป่ะล่ะ
ไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อเหรอเอาอันนี้ก็คือเอ่อเดี๋ยวนี้ภาษีเขาให้แยกสามีภรรยาได้นะ
ค่ะทีนี้ก็จะอยู่ในบนพื้นฐานภาษีของของทางแฟน
อืม สามีหมดเลยอืม
ค่ะ ทีนี้ว่าที่จะเรียนปรึกษาคือว่าถ้าเราต้องต้องเหมือนกับว่าจากเดิมเราเคยได้ได้ลงทุนประมาณเอ่อเพิ่มเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเอ๊ะจากเดิมที่เราได้ลงทุนจากเงินที่เราไม่ต้องเสียภาษีทีนี้พอเราต้องเสียภาษีเนี่ยเงินตรงเนี้ยเอ่อมันมันลดลงไป
อืม อืม ครับ
ค่ะมันลดลงไปเนี่ยเรายังลงทุนคือรับความเสี่ยงได้เรายังลงทุนในหุ้นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจงง
คือคือเหมือนกับว่าเงินที่ลงทุนน่ะลดลง
อ่าฮะ อ๋อเพราะว่าเอ่อเดิมไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็คือต้องไปจ่ายภาษีที่คุณคิดว่าพอคณะบุคคลเอ่อมันอ่านี่
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะก็อยากได้ผลตอบแทนเอ่อ สูงด้วยอะค่ะแล้วก็รับความเสี่ยงได้อะค่ะ
ครับ คือเอาคร่าวๆก่อนนะคร่าวๆก่อนส่วนรายละเอียดอาจจะต้องไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญภาษีเนี่ยคือตอนนี้ไอ้ตามกฎหมายใหม่ที่เขาเข้าครมไปแล้วปีหน้าเนี่ยคณะบุคคลเนี่ยมันจะโดน
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะก็เอ่ออันนี้คงจะโดนแน่เขาคงจะผ่านเอาเข้าเอาเข้าสภาผ่านออกมาเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นคุณถ้าสมมุติว่าคุณสามีเนี่ยจะไม่เอาคณะบุคคลแล้วก็ต้องไปหาทางใช้ลดหย่อนภาษีจากมาตรการของรัฐด้านอื่นเขาเช่นยกตัวอย่างเช่นคุณก็ไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้อันนั้นก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่เกิน ห้าแสน ไปซื้อ แอล ที เอฟ ได้อันนั้นกองทุนนะฮะก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคุณก้อยอ่า แล้วก็มีประกันชีวิตอ่าเบี้ยประกันก็ไปลดได้อ่าประกันชีวิตแบบบำนาญก็เบี้ยก็ไปลดได้อีกเหมือนกันนะมันก็มันก็ได้ยังได้หลายอย่างอยู่นะฮะ
ค่ะ มันก็ยังน้อยอยู่อะค่ะก็เลยว่าเอ่อถ้า
อ๋อคุณไม่คิดจะเสียภาษีให้หลวงเลยเหรอ
เสียคือ <laughs> คือต้องเริ่มเสียแล้ว
สักหน่อยนะ
สักหน่อยนะแหม
อ๋อ
เริ่มเสียแล้วแต่ว่าจะทำยังไงจะอยากลงทุนลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงอะค่ะ
อืม
จากเงินที่มีอยู่
อืม
จะลงทุนในในหุ้นต่อไปดีไหมคะแล้วก็ซื้อกองทุนหุ้น
อ่าก็ก็มันสี่สิบห้าเนี่ยระยะวิ่งยังไปอีกไกลอ่ะก็ยังลงทุนในหุ้นได้พูดถึงนะฮะในกองทุนอะไรพวกนี้แล้วก็
ไป
ยาวๆรอกระสงเกษียณนี่ก็ยังได้อยู่นะคุณก้อยเนาะ
ค่ะแล้วถ้าถ้าเกิดว่าไม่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 สนใจตราสารหนี้ก็ก็โอเคใช่ไหมคะคือลงในหุ้นกับกองทุนหุ้นไปเลย
ครับ
ก็ควรจะมีตราสารหนี้ไว้บ้างนะฮะคุณคุณก็ต้องมีแผนระยะกลางในชีวิตบางสิที่แบบไม่อยากจะให้เงินต้นคุณมันมีความเสี่ยงมากจนเกินไปนักเพราะนั้นแผนระยะกลางมันควรต้องมีตราสารหนี้เอาไว้รองรับมั่งมั้ง
อืมค่ะ
อืมถึงจะได้ผลตอบแทนน้อยหน่อยแต่สมมติสามีภรรยาจะพาลูกไป
ค่ะ
เที่ยวหรือคุณลูกจะต้องมี แผนการศึกษาต้องใช้เงินอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้เราก็ไม่อยากให้เงินต้นมันหายไปใช่ไหม มันก็ต้องความเสี่ยงมันก็ต้องต่ำหน่อยก็ต้องเลือกเนี่ยแหละพวกตราสารหนี้อะไรเอาไว้อืมมันควรจะมีบ้างอย่าไปคิดในแง่แบบโอ้ยฉันลงหุ้นอย่างเดียวจะเอาผลตอบแทนอย่างเดียวมันมีความเสี่ยงนะฮะ
ต้องมีบ้างใช่ไหมคะ อืมค่ะ
อืม
วันที่สิบเจ็ดนะคะ
ผมผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นิดหนึ่งคือ
ค่ะ
อืม
การลงทุนเนี่ยเราเราอย่าไปมองว่าเฮ้ยเราจะลงทุนยังไงเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงสูง
เชิญค่ะ
อืม
แต่บางครั้งเราต้องเปลี่ยนมุมมองของการลงทุนของเราเหมือนกัน
อืม
โดยที่เรามองเรื่องของการลงทุน เอาตัวเป้าหมายทางการเงินที่เราต้องการเป็นตัวตั้งนะครับ
อืม
เช่นว่าเป้าหมายทางการเงินตัวนั้นของเราเนี่ยมันมันมันรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับแล้วตรงเนี้ยจะเป็นโจทย์ที่บอกเราเองว่าแล้วเราควรจัดพอร์ตการลงทุนของเรายังไงเพื่อให้เซิร์ฟเป้าหมายทางการเงินนั้นๆ
อืม อืมอืม
อย่างสมมติถ้าคุณตุ๊กตาจะลงทุนเพื่อเป็น เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
อืม
ในอีกห้าหรือสิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ย
อืม
โอเคระยะเวลามันอาจจะยาวนิดนึงนะครับ
อืม
สัดส่วนของ product ทางการเงินที่มีความเสี่ยงสูงก็อาจจะ ได้บ้างแต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าเราก็ต้องการที่จะตรงเนี้ย
ใส่ได้ได้บ้างอืมอืม
save ไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกแต่ในขณะที่คุณตุ๊กตาอายุสี่สิบห้าปีกว่าจะเกษียณหกสิบปีเนี่ย การลงทุนเพื่อเกษียณเนี่ยมันก็อาจจะมีสัดส่วนของตราสารเสี่ยงนะครับมากขึ้นนิดนึง
อืม อืม
คือถ้าถ้าถ้าเราลงทุนโดยมองถึงวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายทางการเงินเป็นตัวตั้งเนี่ย
อืม
มันจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมันมันสะท้อนตรงนั้น
ครับ
นะครับไม่เสี่ยงไปทั้งหมดทุกอันนะครับ
อืม อืมคือเป้าหมายมันระยะยาวเป้าหมายมันระยะยาวระยะกลางระยะสั้นใช่ไหมฮะแล้วก็รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
อยากอยากจะให้ลองเปลี่ยนใช่ ครับ ครับ
เพราะนั้นไอไอไอเป้าหมายของเรากับไอไอทางเลือกในการลงทุนเนี่ยมันก็จะมันก็จะไปแมทช์กันอ่าอ่า
มันจะตอบกันเองใช่ครับ อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองในการมองเรื่องของการลงทุนนิดนึง
นะฮะ ครับ
นะครับ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องไอหาทางลดผสมภาษีเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เอ่อเนี่ยแหละไปเดี๋ยวรีบสำรองที่นั่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับคุณเกษมเกียรติเสรีกุลได้อีกทีหนึ่งนะฮะในวันงานนะคุณ
ค่ะ ไปสัมมนาดีไหมคะคุณตุ๊กตา ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตุ๊กตานะ
สำรองที่นั่ง
ครับ
ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ขอบพระคุณค่ะคุณตุ๊กตาสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะขอบพระคุณนะคะวันนี้ขอบคุณคุณมนชัยด้วยนะคะเราพบกันในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะคะตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเย็นเลยนะคะกับการวางแผนการเงินวางแผนชีวิตต้องขอบคุณสมาคมนักวางแผนการเงินไทยที่จัดกิจกรรมนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณ
ครับผม ครับผม
อืม
ก้อยสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณศิรินาและคุณรัชพลและเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณ
อืมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อืมอ่ะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสักหน่อยนะเมื่อกี้คุณตุ๊กตานะอืม
ค่ะอ่ะปิดท้ายกองทุน บี ซีเนียหน่อย อืม ค่ะ บี ซี เนียนะคะก็เป็นกองทุนแรกในอุตสาหกรรมกองทุนรวมที่จะบริหารเงินออมให้ทุกความสุขในวัยเกษียณจากบลจ.บัวหลวงนะคะเสนอขาย เจ็ดถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะออกมาเอ่อออกแบบมาเพื่อผู้ที่เกษียณหรือว่า Senior Citizen โดยเฉพาะเพื่อที่จะช่วยลดภาระในการบริหารเงินก้อนในยามเกษียณของผู้ลงทุนก็จะได้ใช้ชีวิตมีอิสระมากขึ้นนะคะแล้วก็ผู้ลงทุนสามารถจะวางแผนการใช้จ่ายเงินของตัวเองได้ว่าจะต้องการเดือนละเท่าไหร่โดยการวางแผนขายกองทุนไว้ล่วงหน้า ให้สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือจะเป็นรายไตรมาสก็ได้ตามแต่จะกำหนดนะคะกองทุนนี้ก็เหมาะกับกลุ่มคนวัยเกษียณทุกคนเพื่อลดภาระต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ
อืม
ก็ติดต่อได้สามารถจองซื้อสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารกรุงเทพมีหมายเลข call center หนึ่งสามสามสามมูลค่าจองซื้อครั้งแรกและครั้งต่อไปเนี่ยนะคะเพียง หนึ่งพัน บาทเสนอขาย เจ็ดถึงสิบสี่ นี้จำนวนเงินลงทุนของโครงการ ห้าพัน ล้านบาทติดต่อบลจ.บัวหลวงนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ถ้ามีคำถามค่ะ
ครับผมแนะนำสั้นๆนิดนึงคือเนี่ยเทศกาลวันแม่พอดี
ซื้อให้แม่
ก็ให้ครับเออหรือคุณแม่เนี่ยอาจจะเพิ่งเกษียณมาแล้วแกก็ยังมึนๆงงๆจะบริหารจัดการเงินยังไงเนี่ย ก็แนะนำคุณแม่ได้ว่าเอาไปซื้อกองทุนพวกนี้นะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณรัชพลนะคะ
ครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยกว่า ยี่สิบ ปีบนเส้นทางธุรกิจกองทุนรวมกองทุนบัวหลวงชัดเจนในแนวทางการลงทุนบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี
แฟชั่นทันสมัย ว้าว
ไอทีเทคโนโลยีสุดล้ำ
โอ้โหแล้วเราจะหาของขวัญอะไรให้ลูกดี
ความสำเร็จสำหรับอนาคตยังไงล่ะคะเจช้า Future Classroom นวัตกรรมการศึกษาแห่งแรกในประเทศไทยที่จะช่วยให้ลูกคุณค้นพบศักยภาพในตัวเอง
เรียนในสิ่งที่ชอบ
สู่อาชีพที่ใช่
เจช้า Future Classroom สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวโทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง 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 แปด ถึง เก้า
ทางไหนจะไปทางขวาทางซ้ายหากจะเดิน
เกาะกระแสเศรษฐกิจ
โดยบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนพร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านปิโตรเคมีและการกลั่นครบวงจร